สวัสดีครับ เช้าวันนี้เราอยู่กันที่ WELLNESS WE CARE Center ที่มวกเหล็กเขาใหญ่นะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงการออกกำลังกายแบบเสริมการทรงตัวนะฮะ Balance Exercise นะฮะ การออกกำลังกายแบบเสริมการทรงตัวเนี่ย ไม่เหมือนการออกกำลังกายแบบฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือว่าแอโรบิกไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นการ เจาะจงช่วยผู้สูงอายุ ให้ทรงตัวได้ง่ายขึ้นนะฮะ คนหนุ่มคนสาวเขาไม่เดือดร้อนนะเรื่อง balance เรื่องการทรงตัวแต่ผู้สูงอายุเดือดร้อนเพราะว่า ความสามารถของสมองในการทรงตัวเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆตามวัยนะฮะ ก็จะจบด้วยการลื่นตกหกล้มนะกระดูกหักเป็นประจำนะฮะ balance exercise มีหลักอยู่ห้าอย่างนะฮะ อันที่หนึ่ง สตินะฮะ อันที่สองสายตาต้องอาศัยสายตามากๆนะฮะ อันที่สามต้องอาศัย เขาเรียกว่าหูชั้นในนะฮะคือหูชั้นในจะมีอวัยวะบอกเราว่าเราเอียงซ้ายเอียงขวานะ อันที่สี่ต้องอาศัยกล้ามเนื้อโดยเฉพาะยิ่งกล้ามเนื้อท่อนล่างนะฮะ ขา ท่อนล่างน่อง รวมทั้งลำตัวด้วยนะฮะ อันที่ห้าก็คือกระดูกและข้อมันจะต้องมีพิสัยการเคลื่อนไหวที่ดีไม่เจ็บนะถ้าเจ็บข้อบางทีก็ทำให้เสีย balance นะฮะ ห้าอย่างนี้ต้องผสานกันนะฮะ ผมจะให้ท่าน ลองฝึกทำตามผมไปนะฮะ balance exercise ทีละท่านะซึ่งมันก็ไม่ยากนะฮะทำทุกวันนะฮะทุกที่ทุกเวลานะไม่ใช่ว่าเฉพาะ เฉพาะเวลาที่ตั้งไว้เฉพาะไม่ใช่นะชีวิตประจำวันก็ให้ฝึก balance ไปนะฮะ ท่าแรกเรียกว่าท่ายืนบนไม้กระดานเรียกง่ายเลยกันสมมุติว่านี่เป็นไม้กระดานนะฮะ เรายืนเอา เอาส้นเท้าเนี่ยมาต่อหัวไม้เท้านะเป็นการยืนบนไม้กระดาน อ่าแล้วพยายามจะทรงตัวอยู่บนท่านี้นะโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังนะฮะโยกซ้ายโยกขวานะ อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะฮะพอทำท่านี้ได้แล้วให้เดินหน้าไปทำอีกท่าหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นท่าเดินบนไม้กระดานนะฮะ ก็คือเดิน ส้นเท้าต่อหัวไม้เท้านั่นแหละเดินไปนะฮะตามองไปข้างหน้าไกลๆนะ ถ้าท่านไปตามสวนสาธารณะของเทศบาลของ อบต.ก็จะเห็นว่ามี มีขอนไม้นะฮะเนี่ยให้ท่านขึ้นไปเดินแบบนี้นะฮะ เป็นการ เรียกว่าเดินบนไม้กระดานนะฮะ ท่าที่สามนี่เป็นท่าที่เรียกว่า แค่เดินเฉยๆนะแค่เดินเฉยๆ just walk แต่ว่าไม่เดินธรรมดาเอากาแฟเนี่ย วางไว้บนหัวด้วยนะฮะ วางไว้บนหัวแบบนี้นะฮะแล้วท่านก็ ตั้งตัวให้ตรงมองไปข้างหน้านะฮะ แล้วเวลาเดินท่านก็เดินแกว่งแขนธรรมดาแหละอย่าให้กาแฟหกใส่ตัวเองก็แล้วกันนะฮะ อ่าอย่างนี้เรียกว่า just walk นะฮะเป็นการฝึก ฝึกการทรงตัวเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ย ตั้งตรงนะฮะ ท่าที่สี่เนี่ยเป็นการใช้ไม้กระบองนะฮะ <coughs> เขาเรียกว่าเป็นท่า กระบองวิเศษ <laughs> อ่า ก็คือว่าเราเอาไม้กระบองเนี่ยตั้งบนฝ่ามือของเรานะฮะ แล้วเราก็ ใช้การทรงตัวใช้สายตาใช้สติเนี่ย ให้ไม้กระบองมันตั้งอยู่ได้นะไม่ใช่อุ้มนะฮะแบฝ่ามือออกมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตั้งไม้กระบองบนฝ่ามือแบบนี้นะฮะ พอมันตั้งได้สักพักเราก็ซอยเท้าฮะซอยเท้า ซอยเท้าพอซอยเท้าแล้วเอ๊ะชักได้แล้วก็ให้เดินเดินไปข้างหน้านะฮะเดินไปข้างหน้าอ้าวพอได้แล้วเดินถอยหลังนะฮะ เดินถอยหลัง เดินถอยหลัง พอเดินถอยหลังเป็นแล้วคราวนี้เดินไปข้างๆนะเขาเรียกเกรบไวนะฮะเดินไขว้ขาไปข้างๆนะฮะ พยายามอย่าให้กระบองมันหล่นนะอ้าวเดินไขว้ขาไปทางขวาบ้างนะฮะ อันนี้เรียกว่า Magic Wand นะฮะ เป็นท่าที่ทำก็สนุกดีนะฮะแล้วก็ช่วยการทรงตัวได้มาก <coughs> ท่าถัดไปเนี่ย เป็นท่านาฬิกาคือตัวเราเนี่ยทำตัวเป็นเข็มนาฬิกา มือซ้ายมือขวาเข็มสั้นเข็มยาว ลำตัวเราเนี่ยเป็น หมุดกลางนาฬิกานะยืนบนขาเดียวนะฮะยืนบนขาเดียว อ่ากางแขนออกอย่างนี้นะฮะ กางแขนออกข้างหน้าเราคือหกนาฬิกาใช่ไหมฮะ ข้างซ้ายเก้านาฬิกาสามนาฬิกาข้างหลังสิบสองนาฬิกา อ่าอันแรกเราก็ เอาแขนซ้ายนะไปชี้ที่หกนาฬิกา แขนขวาไปชี้ที่ ขอโทษแขนซ้ายชี้ที่สิบสองนาฬิกา แขนขวาไปชี้ที่หกนาฬิกา แล้วก็ค่อยๆกลับมา แล้วก็เอาแขนขวาไปชี้หกนาฬิกาบ้าง แขนซ้าย ชี้สิบสองนาฬิกา แล้วก็กลับมา คราวนี้สลับข้าง ยืนขาเดียวเหมือนเดิมนะฮะเวลายืนขาเดียวต้องย่อเข่านิดหนึ่งนะฮะจะได้ทรงตัวง่าย อ้าว ซ้ายสิบสองนาฬิกา กลับมา ขวาสิบสองนาฬิกา กลับมา คราวนี้พอกลับมาแล้วเนี่ยคราวนี้ เอาไปทีละหนึ่งชั่วโมงจากเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เอาเปลี่ยนข้างข้างนี้บ้าง บ่ายสาม บ่ายสอง บ่ายโมง เที่ยงวันนะ แล้วก็กลับมาเอาคราวนี้ไปข้างหลังบ้าง เก้า แปด เจ็ด หก คือทำตัวเป็นเข็มนาฬิกาเอาเปลี่ยนเท้าไปข้างนี้บ้างเมื่อกี้อยู่บ่ายสามใช่ไหมฮะ สี่โมง ห้าโมง แล้วก็หกโมงอันนี้คือ เขาเรียกว่า clock reach นะ clock reach อ่าคือ ทำตัวเป็นเข็มนาฬิกานะ ทีนี้ ถ้าถัดไปเนี่ยเป็นการฝึกการกรอกตานะ วิธีทำก็คือว่า ท่านมองไปตรงๆอย่างเงี้ยนะ เอาหัวแม่มือเนี่ย ตั้งไว้ข้างหน้านะ แล้วจมูกเราเนี่ยอยู่นิ่งๆนะจมูกเราอยู่นิ่งๆ แต่ว่าหัวแม่มือนี่หัวแม่มือเนี่ยเคลื่อนไปตาเราตามหัวแม่มือไปแต่จมูกไม่ไปนะ อ่า ตาถ้าจะดูว่าตาไปยังก็กระดิกหัวแม่มือเออถ้ายังมองเห็นก็แสดงว่าตาเราไปนะฮะ อ่ามองตามหัวแม่มือกลับมานะฮะ มองตามหัวแม่มือกลับมา อันนี้ผมเอานิ้วนี้ออกนะฮะ ประเด็นก็คือจมูกนิ่งนะฮะ แต่ตาไปโน่นแล้วนะฮะตาไปโน่นแล้ว จมูกนิ่ง ทีนี้ก็ลองทิศทางข้างบนบ้างนะฮะจมูกนิ่ง แต่ตาตาม ตามหัวแม่มือไปนะฮะ ลงข้างล่าง ขึ้นมา อันนี้เป็นการ ฝึกสายตาเนี่ยคือการความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อตาทั้งหกมัดเนี่ยจะทำให้เราทรงตัวดีขึ้นนะฮะ วิธีอีกวิธีหนึ่งที่ท่านจะใช้กล้ามเนื้อตา ช่วยในการทรงตัวก็คือ เวลาท่านเดินฮะท่านี้เขาเรียกว่า คือเดินแล้วก็ สอดสายสายตานะซึ่งสมัยหนุ่มๆสาวๆเราทำอย่างนั้นประจำแต่พอสูงอายุเราไม่ได้ทำสมองก็เสียความสามารถนี้ไปนะวิธีทำทำอย่างนี้นะฮะอ่าเวลาท่านเดินท่านก็มองไปทางซ้ายแล้วก็กวาดตาไปนะฮะ กวาดตาไปข้างขวาแล้วก็เดิน มองไปทางซ้าย กวาดตาไปข้างขวาแบบนี้นะฮะ อ่า เป็นการเดินแบบ สอดสายสายตาไปซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ อ่าทีนี้ ถ้าถัดไปเนี่ย เรียกง่ายๆว่าท่าขี้เมาแล้วกันนะฮะ ขี้เมาเขาเรียก body circle คือเวลาที่เรายืนกลางขาอยู่เนี่ยเราทำตัวเหมือนคนเมาเหล้า โอนเอ็นทำท่าจะล้มแต่ไม่ล้ม ดึงตัวเองขึ้นมาทำท่าจะล้มหงายหลังไปหงายดึงตัวเองขึ้นมา จะขมำหน้าดึงตัวเองขึ้นมานะฮะ บางทีเสียหลักมากๆก็ขยับขาได้นะขยับขาได้ จุดประสงค์ก็คือว่า เพื่อให้สมองเนี่ย เกิดความท้าทายนะฮะท้าทาย ที่จะพลิกสถานการณ์นะฮะ ไม่ให้เรา หกล้มได้ง่ายๆนะ ท่านี้เขาเรียก body circle นะยิ่งฝึกท่าที่พิสดารมากยิ่งดีนะฮะ เพื่อความปลอดภัยก็อยู่บนพื้นนิ่มๆนะ <laughs> อย่าไปฝึก บนพื้นซีเมนต์นะฮะเคยมี เคยมีนักเรียนของผม <laughs> ล้มแล้วก็หัว น็อกลงไปโอ้เสียงดังมากน่ากลัวมากนะ ฝึกบนพื้นนิ่มๆนะฮะ ท่าถัดไป เป็นท่าเดินเหมือนกันแต่ว่าเป็นการเดินแบบ สวนสนามนะ เดินแบบสวนสนามนี่มีประโยชน์กับผู้สูงอายุมากนะเพราะว่าผู้สูงอายุนี่ชอบที่จะ เตะอะไรนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็หกล้ม เพราะว่าผู้สูงอายุ ยกเท้าไม่ค่อยพ้นพื้นนะฮะ ไอ้ marching นี่คือเราต้องยกหัวเข่าเนี่ยให้ขาเนี่ยเสมอพื้นนะฮะแล้วเวลาเรา march เนี่ย ขาข้างซ้ายกับมือข้างขวานะฮะ อ่าผมจะเดินให้ดูนะฮะเป็นแบบนี้นะเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะพยายามเน้นยกเข่าให้สูงนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือนีมนี่คือ marching นะฮะ ทีนี้ ที่ยากกว่านั้นก็คือ ท่าทหารใหม่ ท่าทหารใหม่คือ คือมันจะต้อง เอาสมองแยกมือกับเท้านะท่าทหารใหม่หมายความว่าเดิน เดินแถวทหารยังไม่เป็นใช่ไหม เวลายก ขาซ้ายขึ้นก็เอามือซ้ายขึ้นด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่า เดินแบบทหารใหม่ แต่ว่าเราซึ่ง มาเดินแบบนี้มันจะฝืนตัวเองสมองจะต้อง บังคับตัวเองให้ ไปดูขาทีดูมือทีดูขาทีดูมือทีจะทำให้เราทรงตัวดีผมเดินให้ดูนะฮะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาแบบนี้นะท่าทหารใหม่นะฮะ อ่า ทีนี้ ท่าเดินถัดไปเป็นท่าเดินออกข้าง เรียกเกรปไวนะ วิธีเดินออกข้างนี่ก็คือว่าตัวเราอยู่ตรงๆมองตรง แล้วเอาขาเนี่ยเดินไขว้ไปด้านข้างแบบนี้นะฮะ ตัวเราเนี่ยตรงนะฮะ มองไปตรงๆ เดินออกข้างไขว้ขาหน้านะฮะ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า เวลาที่ ไปข้างซ้ายก็มันเอาเอาขามาไขว้ข้างหน้านะ เดินออกข้างไขว้หน้า ตัวตรงนะฮะ ทีนี้ เดินออกข้างอีกแบบนึงคือไขว้หลังนะไขว้หลังเอาขาไขว้ไปข้างหลังแบบนี้ ตามองตรงนะฮะ อ่า เวลาขาเดินกลับก็ ไขว้ขาข้างหลังนะฮะ ตามองตรง ให้ตัวเราเนี่ยเคลื่อนไหวไปทางด้านข้าง อันนี้เป็นท่าเดินแบบเกรบไวนะฮะ ทีนี้ปัญหาของผู้สูงอายุอีกอย่างก็คือว่า อ่าอย่างที่ผมบอกว่า ก้าวไม่ค่อยพ้นนะฮะ ผู้สูงอายุต้องหัดเดินแบบ ก้าวข้าม ก้าวข้ามสิ่งกีดขวางเวลาเวลาฝึกเนี่ยอาจจะเอาอะไรก็ได้นะฮะมาวางเป็นช่วงๆวางเป็นช่วงๆไปนะฮะ แล้วเราก็เดิน ยกเท้าสูงๆเพื่อจะก้าวข้ามสิ่งกีดขวางนั้นไป ขณะที่ยกเท้าเนี่ยเรา slow ตัวเองลงหน่อยนะฮะเพื่อจะหัด balance ตัวเองอยู่บนขาข้างเดียว ก้าวข้ามไม่พ้นแล้วถึงจะวางนะฮะ เท้า ยกสูงๆก้าวข้ามไม่พ้นแล้วถึงจะวางเท้า ดูเหมือน เป็นอะไรที่ง่ายนะฮะแต่พออายุมากแล้วไม่ง่ายนะ ถ้าไม่ฝึก พอไปเจออุปสรรคนึกว่าก้าวข้ามพ้นแต่หัวไม้เท้ามันห้อย แล้วก็ล้มไปเลยนะฮะ ทั้งหมดนี้เป็นท่าออกกำลังกายแบบเสริมการทรงตัวนะหลักสำคัญห้าอย่างนะสติ สายตา หูชั้นใน หมายถึงการทรงตัวกล้ามเนื้อแล้วกระดูกและข้อ แล้วก็ต้องทำ ทุกที่ ทุกเวลาทุกวันสำหรับผู้สูงอายุ ให้ท่านเอาไปปฏิบัติดูนะครับ